พรประเสริฐมอเตอร์ศูนย์รวมรถจักรยานยนต์ รถใหม่ รถมือสอง มาที่เดียวครบจบทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha GPX Vespa Lambretta Benelli KTM Bajaj Malaguti Aprilia และรถจักรยานไฟฟ้า มั่นใจด้วยศูนย์บริการมาตรฐาน มีบริการหลังการขาย โดยมีสาขาให้บริการกว่า 64 สาขาใน 6 จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารที่ตั้งสำนักงานใหญ่ และสาขาอื่น ๆ ที่จังหวัดนครพนม ร้อยเอ็ด ยโสธร กาฬสินธุ์และอำนาจเจริญ สะดวกที่ไหนใช้บริการที่นั่น ซื้อรถไม่ต้องออกจากบ้าน ทางเรามีบริการทำสัญญาถึงที่ จัดส่งฟรีถึงบ้าน ออกรถใหม่และรถมือสอง ดาวน์น้อย ผ่อนสบาย ดอกเบี้ยถูก เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ผ่อนกับร้านโดยตรง เช็คงวด ชำระค่างวด เช็คยอดคงเหลือ เช็คยอดปิดบัญชีง่ายๆ เพียงแอปเดียว สะดวกสบาย ชำระค่างวดได้หลากหลายช่องทาง อาทิเช่น7-Eleven ชำระผ่านแอปธนาคาร ชำระที่เคาน์เตอร์ธนาคาร เคาน์เตอร์เซอร์วิส ไปรษณีย์ ห้างสรรพสินค้า และอื่นๆ อีกมากมาย ได้รถกลับบ้านถูกใจ ของแถมจัดให้แบบจัดเต็ม มั่นใจด้วยบริการหลังการขาย สะดวกสบายในด้านการชำระค่างวด ต้องที่พรประเสริฐมอเตอร์เท่านั้น เด้อพี่น้อง